บอยศิริชัยผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยออกมาเคลื่อนไหววอนแฟนคลับเห็นใจ AB หรือว่าคุณบอยกับคุณแอนเกิดอะไรขึ้นบ่าวโจ้
ครับ นั่นน่ะสิครับ
อ่า
หลังจากก่อนหน้านี้ที่มีประเด็น
ค่ะ
ที่เป็นข่าวใหญ่เลยหลายๆคนก็ เอาใจช่วยหลายๆคนก็ลุ้นนะครับในช่วงที่เขาอ่ะงอนกัน
ติดตาม พ่อแง่แม่งอนหน่อยอ่ะ
ไม่ค่อยได้คุยกันจนล่าสุดนะครับทั้งคู่เนี่ยเขาก็กลับมาหวานกันเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ ก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนคลับใจฟูอีกครั้งก่อนหน้าบางคนคือแบบว่า เป็นห่วงคิดนำเป็น10กว่าวัน11วันมะช่วงหนึ่งเนาะที่อาจจะทำงานอยู่ที่คนละไกลกันหน่อยเพราะคุณแอนก็ออกไปทัวร์ภาคใต้
อือหือ ครับ อืม ครับ
ซึ่งการทำงานของคุณแอนจากที่เราดูคือตารางคิวงานแน่นมากแต่คุณบอยเองตอนนี้คืออยู่ในช่วงปิดฤดูกาลช่วงซ้อมเพื่อที่จะเตรียมตัวเปิดฤดูกาลใหม่นะคะ
ครับ อือหือ
ก็อาจจะปกติทุกปีคุณบอยบอกว่าทุกปีอ่ะจะมีการว่าจ้างคือคุณบอยไปด้วยแพ็คคู่
อืม อือหือ
ก็จะมีการในส่วนที่จ้างคุณบอยไปด้วยคุณบอยก็จะติดตามไปด้วยทุกงานแต่
ครับ
ช่วงนี้คือไม่ได้จ้างคุณบอยเจ้าภาพไม่ได้จ้างคุณบอยก็เลยไม่ไปดีกว่าเนาะ
อ่า ครับ
ก็ทำงานของตัวเองเพราะตัวเองก็เป็นหัวหน้าวงของหมอลำใจเกินร้อยก็ต้องอยู่กับลูกน้องเพราะว่าทิ้งงานให้ลูกน้องมาหลาย
อืม
เขาเรียกว่าหลายปีสองปีที่ผ่านมาที่มีงานแพ็คคู่กันนะคะ
อื ม ครับ
ก็เลยปีนี้อยากทำเองอะไรอย่างนี้
อืม เนาะแล้วก็นั่นแหละและอีกหนึ่งอย่างพอไม่ได้เดินทางไม่ได้เดินสายไปกับซ้อแอนเนี่ยบอสบอยก็หาอะไรทำ
ค่ะ ใช่แต่ก็มีแฟนคลับ
อ่า
FC เป็นห่วง
ใช่ไหม
ห่วงเกินเอ้ยห่วงนั่นแหละห่วงนั่นแหละอะห่วงนั่นแหละก็เลยแบบว่าเหมือน
อืม
จะอะไรยังไงอะ มาถึงขนาดนี้เปิดคลิปสักหน่อยดีกว่าไหม
อ่ะขออนุญาตเปิดคลิปสักหน่อยนะครับผมเป็นคลิปที่เขาลงไว้เนาะบอกว่าผมไว้ใจแอน
อ่า
แล้วก็ขอให้แฟนๆเนี่ย ไว้ใจเราด้วยครับ
อื
เขาพาดหัวไว้อย่างนี้นะขออนุญาตเปิดนะครับ
ม
<laughs> เมื่อคืนผมก็ไปไลฟ์ในกลุ่มนี่แหละครับกลุ่มปิดแต่ละรอบนอกจากทุกคนจะได้โชว์แล้วเรายังจะได้พูดคุยกันอีกเป็นแบบแฟนมีต
เอาแต่เสียงก็ได้เนาะอ่ะ
เสียงไหมเสียงคุณบอย
ออนไลน์
อือฮึ
เอกลักษณ์อยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นแฟนมีตที่แท้จริงนะคือมีอะไรก็พูดไปหมด
อืม
ก็ไว้ใจกันไงครับดูในกลุ่มพูดคุยกันในกลุ่ม
คือคุณบอยศิริชัยน่ะคุณโจ้เขาบอกอ่ะเขาอ่ะไว้ใจ
อือฮึ อืม
ก็เลยมีอะไรก็พูดกันในกลุ่มไว้ใจแฟนคลับด้วยคือคนที่เขาอ่ะซื้อบัตรกลุ่มปิดอ่ะคือคนที่รักเขาอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วคือทีเนี้ยช่วงก่อนหน้านี้ที่ช่วงที่เขา อาจจะเหมือนดูแบบว่ามีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไลฟ์ในกลุ่มแต่ก็แบบว่ามีคนนำออกมาบ้างอะไรอย่างงี้แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะคุณบอยเองก็
อืม
ทำกิจกรรมร่วมกัน
เออ
อืม
คุณบอยก็อบอุ่นเข้าใจอะไร
ก็ ช่ กลางก็จะมีพี่อ้อมไม้เมือง
ลำโพงแบบไหน
อืม
โอ้
นะครับ ก็จะมา ร้องอารมณ์เพลงแบบอบอุ่นอบอุ่นให้กับพวกเรา
อืม
รอบหนึ่งก็จะเป็นเวียงนฤมล
อันนี้พูดถึงงานวันเกิดคุณแอนอรดีไปด้วยนะคะ
อือฮึ
จะจัดแฟนมิทติ้งแอนอรดี
อ
เวียงนฤมล
นะคะ
ืม
ซึ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้
นะครับก็จะมา ม่วนพา
ครับ
ค่ะ
เราม่วนจอยนะครับ มันก็เป็นงานหลายอย่างวันนั้นครบรอบโรงแรม2 ปีนะครับ
อ
อืม
ซึ่ง
า
เขาเปิดพร้อมโรงแรม
เรา
อ
เปิดโรงแรมครั้ง
ไงปีนั้นน่ะ
ืม
แรกเนี่ยก็คือวันเกิดของคุณแอนอรดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นวันเกิดแอนด้วยนะครับวัน
อ่า ใช่ อ่า
grand opening ห้องประชุมแล้วก็คาเฟ่ที่เราจะเปิดใหม่ด้วยนะครับ
ปีที่แล้วเราก็ซื้อนะกลุ่มปิด
อืมใช่
เป็นหลายๆงานรวมกัน
ครับ
มันก็คือ
อืม
fan meet แอนนั่นแหละ ก็อยากให้ทุกบ้านทุกชมรมที่เป็นแฟนคลับแอนไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนกลุ่มไหนใด ๆ ก็แล้วแต่ ทุกคนบอกว่ารักแอนก็อยากให้ทุกคนมาเจอกัน มันอาจจะ connection อาจจะมีแบบเพื่อนมิตรภาพดีๆ ที่เราจะได้มาเจอกันในวันนั้นก็ได้
อือฮึ
อยากไปนะแต่เขามีจำกัดจำนวนนะ
เช่นเดียวกันนะครับ ครับ
อืม
เต็มแล้วมั้งมันนะ
เป็นคนกำกับแล้วก็เป็นคน จัดงานเองนะครับ
อ่า มีเวลาไงคุณบอยมีเวลา
ที่พักเยอะนะครับผม
ครับ
ที่พักในเมืองก็เยอะคือโรงแรมเราก็จะอยู่ในโซนในเมืองก็ห่างจาก
ใครได้พักโรงแรมก็ดีนะ
ตัวมหาวิทยาลัยนี่แค่1 กิโลเมตรนะซึ่ง
อืม
ใช่
รอบๆก็มีโรงแรมเยอะนะ
ถ้าเราไปแล้วไง
คือละแวกนั้นน่ะโรงแรม
ครับ แล้วก็ ในเมืองก็
โรงแรมเยอะเยอะ
รีสอร์ทเยอะมากอืม
ห่างมา 9 กิโลนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำชีไปก็แถวนั้นก็มีแต่โรงแรมเยอะเลย
แถวบ้านคุณบอยก็มีโรงแรมนะที่เราไปพัก
ที่พักเยอะครับเรา ยอมรับความคิดของบอย
อืมใช่ครับ
วันนั้นก็คือแถวโนนสะแบงเลย
พัฒนาไม่เคยหยุดเพิ่มแฟนคลับมหาศาลขอบคุณครับ ฝากพี่ๆที่สระบุรีด้วยนะครับ เราต้องเป็นกำลังหลักให้ใจเกินร้อยนะเต็มปากว่าพี่คือแฟนคลับใจเกินร้อยนะ เราคือแฟนคลับใจเกินร้อยพี่คือแฟนคลับใจเกินร้อยพี่ต้องเป็นกำลังหลักแถวสระบุรีลพบุรีนะ ให้ทุกคนมาดูเยอะๆเวลาที่ผมและทีมงานไป ยายเจ๊กเออยายเจ๊กผมอ่านสะกดไม่ถูก แต่ผมจำได้ครับ พี่เจ๊กพี่หนึ่งเพชรเมืองชัย
อืมคุยทักทายกับแฟนคลับ
อืม
มาเที่ยวภูเก็ตอีกค่ะพี่บอยอุ้ยอยากไปมากเลย ทุกคนจะหาวันหยุด หาวันหยุดไปแบบ
อ่ะ เนาะ
ส่วนตัวกับภรรยา
อืม
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อาจจะขึ้นเขานะ
อ่าประมาณนี้นะครับ
อ่า ก็คือไลฟ์ในกลุ่มผิดปิดไว้ใจแฟนคลับแล้วก็วอนแฟนคลับนะให้เข้าใจในส่วนของ
อื ม อืม
AB ก็คือเขาอะก็คือกับคุณแอนอะคุยกันตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไว้ใจกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไว้ใจแฟนคลับกลุ่มบ้านฮัก
ครับ อืม
AB มากๆแล้วก็กลุ่มที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเขาก็เลยมีอะไรจะไลฟ์สด ในกลุ่มปิดนั้นมันเป็นพิเศษขึ้นมาหน่อยจากแต่ก่อนคุณบอยจะออกมาไลฟ์สาธารณะคือไลฟ์เปิดนะไม่ไลฟ์ในกลุ่มปิดไลฟ์แบบพูดคุยเนี่ย
ครับ อืม อือหือ
กับแฟนคลับแต่ตอนเนี้ยเขาไลฟ์ในกลุ่มปิดเพราะว่าถือซะว่าแฟนคลับที่รักเขาจริงๆเนี่ยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไป
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกคนนะคะช่วงนี้เขา happy ending มากแล้วก็
จริง
คือยิ่งมันเจอเขาเรียกว่าปัญหาครอบครัวหรือปัญหาคู่ชีวิตเข้ามาเยอะๆมันยิ่งทำให้ทั้งคู่รักกันมากขึ้น
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ มันเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่า หลายๆอย่างของสามีภรรยาทุกคนอย่าเพิ่งไปชี้แจงเขา
อืมครับ
อย่าเพิ่งไปชี้เขาอย่าชี้นำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมเราบอกแล้ว
อือฮึ
วันนั้นเราได้ทำคลิปกับบ่าวโจ้อยู่ใช่ไหมเราก็เชื่อว่าทั้งคู่ไม่มีทางที่จะแน่นอนแต่ว่า
อืม
มันอาจจะเป็นเหมือนคู่เราที่เราใช้ชีวิตทุกวันอ่ะมันมี story อะไรไม่รู้เข้ามามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายฉะนั้นแล้วอย่าโฟกัสแค่ว่าเฮ้ยมื้อนี้เขาผิดกันบ่เนาะจบบ่เนาะอย่าว่าจังซั่นพี่น้อง
ครับ อืมอืม ครับผม นั่นแหละก็เอาใจช่วยได้แต่อย่าไปก้าวก่าย
อุ๊ยแชทเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าไปก้าวก่ายอย่าไปล้ำเส้นนะครับ
แชทไปหานู่นนี่นั่นแชทไปหาคุณแม่โอ
อื นั่นแหละอย่าไป้ล้ำเส้นแต่ทีนี้อย่างบอสบอยเองก็บอกว่าบอสบอยกับซอแอนเนี่ยเขารักกันอย่างเหนียวแน่นแล้วเขาก็หนักแน่นมากๆในความรักแล้วก็เชื่อใจซึ่งกันและกัน
เออ โอ้ใช่ใช่
ทีนี้เรื่องประเด็นต่างๆบอสบอยก็เคยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นมาเล่าอะไรเลยเพียงแต่ว่าคนสองคนนี่แหละคือนั้นตอนนั้นก็คืองอนกันนั่นแหละอืม
เออ ก็อย่างเราอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณแอนคุณบอยนะอย่างเป็นเราเนี่ยบางทีเราอาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจให้กันกับแฟนเราอาจจะลองอยากห่างกันสักพักดูไหมคิดถึงกันไหมรักกันไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้
อือหือ อืม อืมอือหืออือหือ
อันนี้สมมุติเด้อบ่แม่นเรื่องของเขาเด้อบ่แม่นเรื่องของเขานะแต่ว่าเราน่ะเป็นแฟนคลับเราติดตามผลงานแล้วเราเองก็หลายคนก็มองว่าเราเนี่ยไปยุ่งทำไมเราน่ะไม่ได้ยุ่งแต่เพียงเราหนักนำเสนอสิ่งที่มันเป็นจริง
อืม ครับ อือหือ
ให้กับแฟนคลับ FC ได้ฟังเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้ไปฟังอะไรมาแหละจากที่ไหนแหละโอ้ยคิดน้ำกินเขาบ่ได้ว่าซั่นเบาโจ
อืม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 
แม่ต้องกินข้าวนอนหลับปกตินะแม่แต่ว่าความหมายคือหนูอยากมาชี้แจงว่าเขาอ่ะไม่ได้มีอะไรหรอกแต่เราอ่ะเป็นแฟนคลับเราจะช่วยได้แต่ตอนนี้ชีเสิร์ฟยอดวิวไปถึงไหนแล้วบาวโจขอเช็คชีเสิร์ฟของซ้อแอนอรดีหน่อยเพราะว่าคุณบอยศิริชัยนะบอกว่า
ครับ ชีเสิร์ฟนะครับ
แฟนคลับเนี่ยรอ support คุณแอนเยอะฉะนั้นแล้วเข้าไปปั่นวิวกันเยอะๆเนี่ยเอาเวลา
อ่ะ
ที่จะอันนี้เนี่ยไปชีเสิร์ฟ
ตอนนี้นะครับยอดวิวอยู่ที่360,000 วิวพี่น้องครับทะยานขึ้น
มา โห ปล่อยมา
4วัน
4 วัน
อืม
ฉันชอบนะชอบแบบว่าคุณแอนเต้นผิวนะใครว่าแอนเต้นไม่เป็น
เนาะ เราชอบ MV เราชอบ MV เขาทำออกมาได้แบบ
ฉันเถียงนะ
มันดู
smooth กันไปแบบว่าสนุก
แล้ว แล้วเขาก็เอาความหลากหลายความ
เราคนดัง
create อะเข้ามาอยู่ในเนี้ยเออเนาะ
มีสีสันมีแต่แนวสีสันนะเอาง่ายพี่น้อง
อืม
และใครบอกว่าแอนอรดีเต้นไม่เป็นเด้อฉันเต้นไม่ได้เท่าแอนอรดีเด้อจะบอกแต่ก่อนจะมีดราม่าไงว่าแอนเต้นไม่เป็น
ครับ อือหือ
เขาไม่โชว์เฉยๆทุกคนเขาโชว์พลังเสียงแค่นี้ก็สุดแล้ว
ครับผมอ่ะแล้วก็ฝากด้วยพี่น้องครับไลฟ์สด EP ที่6
ใจเกินร้อย
ของทางหมอลำใจเกินร้อยนะครับตอนนี้
ค่ะ
เข้ากลุ่มปิดไปแล้วก็ 4,000 คนแล้วผู้เสือรอแล้ว
ว้ายเหนียวแน่นเหนียวแน่นคือตรงนี้มันจะเป็นรายได้ให้กับศิลปินในสังกัดหมอลำใจเกินร้อยในช่วงปิดฤดูกาลด้วยระหว่างที่เขาซ้อมกันเนาะทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นการสนับสนุนและแฟนคลับใจเกินร้อยเนาะอุ้ยเยอะอยู่แล้วบาวโจ้อีหลีแฟนคลับใจเกินร้อยนะไปที่ไหนทุกที่เพราะด้วยความใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณบอยศิริชัยฉะนั้นแล้ว
อืม อื ม
อยากหูอหย่างเขากลุ่มปิดค่ะพี่น้องเพราะว่าบอสบอยศิริชัยออกมาไลฟ์เรื่องเรา
ครับผม
เมาส์มอยอะไรกันในกลุ่มก็มี เพราะไว้ใจแฟนคลับ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมซื้อกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อยและอย่าลืมไปปั่นวิวให้กับเพลงชีเสิร์ฟของซอแอนอรดีที่ช่อง หมอลำใจเกินร้อย Official ด้วยนะคะ
ครับผม สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับมาอัปเดต
ค่ะ ค่ะ
ชีวิต AB เนาะ
แล้วก็งานแล้วก็งานแล้วก็กลุ่มปิดนะคะ
อื ม ครับผม
อย่าลืม สนับสนุนกันเยอะๆค่ะ
คร
สำหัรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ